สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ กินใบเตยบ่อยๆ ต้องรู้เรื่องนี้เอาไว้ครับ เตยหรือเตยหอมเนี่ยหรือว่าที่เรานิยมเรียกกันว่าใบเตยนะครับผมเป็นพืชพื้นบ้านที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กครับ บางก็พบตามร้านขายพวงมาลัยเคียงคู่กับกล้วยไม้นิยมใช้ในการถวายพระ บางก็พบในขนมไทยบางชนิด โดยคุณสมบัติเด่นในเรื่องของกลิ่นนั่นเองครับ คนโบราณเนี่ยจึงนิยมนำเอาใบเตยหอมเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารทำขนมหรือว่าทำเครื่องดื่มครับ รวมทั้งนำสีเขียวที่ได้จากส่วนของใบเตยเนี่ยไปแต่งสีอาหารให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ของใบเตยนั้นดูเหมือนจะกินเกินขอบเขตมากไปกว่าแค่ใช้ผสมสีในอาหารแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมในอาหารซะแล้วครับ เพราะจากข้อมูลนี้นะครับทำให้รู้เลยว่าสรรพคุณของใบเตยนั้นเด็ดในเรื่องของสุขภาพไม่แพ้สมุนไพรในการรักษาโรคชนิดอื่นเลยครับ ไปดูที่ข้อแรกครับช่วยในการบำรุงประสาทแก้อาการอ่อนเพลีย ดื่มน้ำใบเตยวันละสองแก้วเช้าและกลางวันจะช่วยทำให้อาการอ่อนเพลียที่มีอยู่เนี่ยหายไปครับ เนื่องจากว่าใบเตยเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการบำรุงระบบประสาทครับทำให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาได้ ข้อที่สองครับช่วยในการบำรุงหัวใจลดความดันโลหิต ใบเตยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือดครับ ฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ จึงสามารถต้มน้ำใบเตยไว้ดื่มเช้าและเย็นได้ครับ เพื่อให้ใบเตยเนี่ยช่วยในการปรับระดับของความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ข้อที่สามครับช่วยในการบรรเทาอาการของโรคเบาหวานได้ครับต้นและรากของใบเตยนั่นนะครับจะมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะและบรรเทาอาการของโรคเบาหวานครับเพราะว่าใบเตยเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยนำรากประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับไปต้มแล้วก็ดื่มเช้าและเย็นครับ ข้อที่สี่ครับรักษาโรคหัดครับอาการของโรคหัดนะครับและโรคผิวหนังเนี่ยสามารถรักษาได้ด้วยใบเตยครับเพียงแค่คุณนำเอาใบเตยเนี่ยมาตำพอหยาบๆนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็พอกลงบนบริเวณผิวหนังใบเตยเนี่ยจะช่วยในการล้างพิษเชื้อโรคนะครับแล้วก็เชื้อไวรัสบนผิวหนังได้ครับ ข้อที่ห้ารักษารังแคครับนำเอาใบเตยนะครับประมาณ สองถึงห้า ใบเนี่ยมาบดให้ละเอียดจนเป็นผงคล้ายกับแป้งครับหลังจากนั้นนะครับผมก็นำผงใบเตยเนี่ยมานวดศีรษะเป็นประจำครับจะช่วยในการลดรังแคลงได้ ข้อที่หกครับย้อมผมดำด้วยใบเตยแม้ว่าใบเตยเนี่ยจะมีสีเขียวครับแต่ว่าเมื่อเรานำเอาใบเตยมาต้มจนเป็นสีเขียวเข้มแล้วนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยผสมกับน้ำลูกยอต้มเข้าไปด้วยเนี่ยคุณจะได้สีย้อมผมที่เป็นสีดำครับคืนความเงางามให้กับเส้นผมแบบที่ไม่เสี่ยงต่อสารเคมีเลย ข้อที่เจ็ดครับช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสครับจากสรรพคุณทางยาของใบเตยนะครับที่ช่วยในการรักษาโรคผิวหนังได้เนี่ยดังนั้นจึงมีการนำเอาใบเตยเนี่ยมาปั่นแล้วก็พอกบริเวณผิวพรรณครับให้ผ่องใสได้เหมือนกันครับ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งครับของใบเตยพืชที่เราคุ้นเคยกันดีครับแต่ว่ามีสรรพคุณแบบน่าเหลือเชื่อครับหากเราต้องการบริโภคผลิตภัณฑ์จากใบเตยเช่นชาใบเตยน้ำใบเตยหรือว่าสมุนไพรที่มีส่วนผสมของใบเตยนะครับผู้บริโภคเนี่ยก็ควรจะศึกษาฉลากผลิตภัณฑ์ให้ดีซะก่อนครับทำตามขั้นตอนและคำแนะนำบนฉลากเสมอครับ แต่หากท่านเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะบริโภคใบเตยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ